งานใหญ่แห่งปี Thailand Eyebrow Professional Awardds สองพันยี่สิบสาม ช่างสักคิ้วปากทั่วประเทศตบเท้าประชันฝีมือ จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับงาน Thailand Eyebrow Professional Awardds สองพันยี่สิบสาม ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ในธีมสีชมพูสดใส มีช่างสักจากทั่วฟ้าเมืองไทย ให้ความสนใจในการเข้าร่วมสมัครประกวดกันอย่างล้นหลาม ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตดอนเมือง งานนี้ทำเอาผู้จัดงานอย่างคุณนกพรทิพย์และอาจารย์นกตัวแทนอาจารย์สักคิ้วเป็นปลื้มมากๆ
ค่ะในฐานะผู้จัดงานนะคะก็
คุณนกก่อน
สำหรับงานวันนี้นะคะ ชื่องาน Thailand Eyebrow Professional Award ซึ่งจัดเป็นครั้งที่สี่ค่ะ งานนี้นะคะก็เป็นงานแข่งขันสักคิ้วนะคะ เพื่อเฟ้นหาช่างสักคิ้วที่ดีมาประดับวงการนะคะ ที่ดีมีฝีมือมาประดับวงการ
ค่ะ
พี เอ็ม ยู ในประเทศไทยบ้านเรานะคะ ซึ่ง ในฐานะผู้จัดเนี่ยเรามองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างอาชีพให้คนได้จริง ทำเงินได้จริงนะคะ และที่สำคัญช่างสักคิ้วในปัจจุบันนี้ไม่เหมือนแบบเหมือนอาชีพเหมือนช่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
คือมีการอัปเดตอ่าอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะคะก็คือ
ค่ะ เอาไประดับ โลกเลย
ใช่ค่ะ ก็คือช่างสักคิ้วเนี่ยตอนนี้มีการพัฒนาแข่งขันไปจนถึงระดับโลกแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ทางอาจารย์นะคะก็เป็นตัวแทนของช่างสักคิ้วนะคะว่าอาจารย์นี้ก็ทำงานมาประมาณ ยี่สิบ ปี แล้วก็มีโปรเจกต์บ่อยๆนะคะ คือสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักเรียนบางคนก็ไม่มีเงินนะคะ อาจารย์เราก็สนับสนุนมาตลอด บางทีก็จัดงานครั้งละ สี่ร้อย คน สองร้อย คน เป็นการอบรมนะคะสำหรับคนที่ไม่มีงานทำนะคะ อย่างนี้เราก็จะสนับสนุนให้มีอาชีพทำเล็บต่อขนตาสักคิ้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านไหนที่ดูข่าวนี้ออกไปแล้วนะคะ ก็อยากให้อย่าท้อแท้ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้ให้ทุกคนว่าเออถ้าเราไม่มีงานทำหรือเรามีงานประจำทำแล้ว แต่เราอยากมีงานเพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะ นักข่าวก็เป็นได้นะคะ
<laughs>
ค่ะ ก็อยากฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้คนไทยดังไประดับโลกเลยค่ะ จัดสองวันปีนี้จะยิ่งใหญ่มากๆค่ะ แล้วนักตบท้าย
ค่ะสำหรับคอนเซปต์ในการจัดงานปีนี้จะไม่เหมือน สาม ครั้งที่ผ่านมาค่ะ คืองานอของปีนี้เนี่ยมันจะมี สอง วันก็คือเมื่อวานนี้เป็นงาน conference นะคะ ก็คือการเป็นการเรียนการส่งเสริมเทคนิคนะคะ เทคนิค เขาเรียกอะไรประเภทต่างๆเทคนิคต่างๆเออค่ะ
ค่ะเทคนิคแฟชั่นใหม่ในปีนี้ค่ะ
อัปเดตเทรนด์โดย สิบเอ็ด master ทั้งเก้า master ที่ประเทศไทย แล้วก็มีอีกจากเวียดนามสอง สองท่านค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ก็จะเป็นงานแข่งขันสำหรับช่างสักคิ้ว ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่
ค่ะ
ที่ยังไม่มีเหมือน อ่าตำแหน่งหรือว่าอ่ารางวัลการันตีก็สามารถมา ชิงแชมป์มาเฟ้นหารางวัลจากงานนี้ได้ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอ่า อ่าตั้งแต่เมื่อวานงาน conference งานแข่งนะคะ ก็จะมีให้ชมย้อนหลังอยู่ที่อ่าเพจ เอส เอ็ม อี สร้างอาชีพ หรือ YouTube ช่อง เอส เอ็ม อี สร้างอาชีพนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่าอยากชมงานก่อนก็ไปติดตามกันได้ ส่วนถ้าใครพลาดสำหรับปีนี้นะคะ พลาดเข้าร่วมงาน พลาดในการแข่งขัน ก็ฝากติดตามอาจารย์นกแล้วก็นกได้ ก็ยังไงปีหน้าเนี่ยงานจะจัดเมื่อไหร่ยังไง เดี๋ยวเราก็จะแจ้งไปค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอาชีพเสริมความงามทุกๆที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึงนะคะเป็นเป็นอาสายอาชีพเลยแล้วกันนะคะว่าอ่าอาจารย์นกนะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านที่มาในวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้รับความรู้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อาชีพโดยตรงนะคะมีเงินไม่มีเงินเราคุยกันได้นะคะก็ฝากอาจารย์นกนะคะอาจารย์นกโง่คิ้วโง่เฮงนะคะ